ตรงนี้ก็คือเป็นเครื่องที่ใช้ในการผลิตขนมจีนอบแห้งนะคะ ของโรงงาน Home Food ค่ะ
โรงนู้นขนมจีนอันโรงนี้
ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเตรียมแปรรูปนะคะ แล้วก็เป็นห้องเก็บของของโรงงานค่ะ โรงงานแห่งนี้นะคะ ซึ่งเป็นโรงงานผลิตอาหารแปรรูปก็จะมีการผลิตน้ำดื่มด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนตากพริกแห้งแล้วก็เห็ดนะคะ ที่เก็บมาเพื่อทำแห้งค่ะ ก่อนเป็นการเตรียมวัตถุดิบนะคะ ก่อนเข้าสู่โรงงานแปรรูปค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนเก็บวัตถุดิบค่ะ จะมีหอมกระเทียม ค่ะ ตรงจุดนี้ก็เป็นห้องเก็บวัตถุดิบนะคะ ด้านข้างโรงงานนะคะ ก็จะมีแปลงนาข้าวนะคะ ตรงส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนของโรงงานนะคะ บริษัท The Home Food ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุดรับส่งวัตถุดิบค่ะ ตรงนี้ก็เป็นเครื่องบรรจุนะคะ เป็นการบรรจุส่วนของอาหารค่ะ ในส่วนของอาหารแปรรูปของโรงงานนะคะ ซึ่งก็จะมีขนมจีนอบแห้ง แล้วก็มีน้ำพริกแจ่วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเตรียมแล้วก็ผสมอาหารนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเตรียมผสมอาหาร เอ ค่ะ เป็นช่องรับอาหารแปรรูปนะคะ ตรงส่วนนี้นะคะ จุดนี้จะเป็นห้องสโตร์นะคะ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเตรียมภาชนะต่างๆนะคะ ในโรงงานผลิตอาหารแห่งนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นไปตรวจเช็คเครื่องเครื่องจักรนะคะ ประจำวันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องขอดเกล็ดปลานะคะ เป็นอุปกรณ์เครื่องจักรที่ใช้ผลิตอาหารในโรงงาน The Home Food นะคะ
อะไรพี่ธีรัตน์